สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชซีทุกท่าน ผมพล N3F นะครับ DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับเรามีของดีของ ราคาพิเศษมาฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์ M2 นะครับผม หาง brushless นะครับ แล้วก็ระบบ Direct Drive นะครับผม นี่นะครับ ไม่ทดนะครับ ไม่มี main gear นะครับผม ไม่มีสายพานเพื่อ drive main หลักของ ตัว head นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อันนี้นะครับเจ้าของนะครับบินไปไม่กี่ครั้งเองนะครับผมชุดแต่งครบนะครับนี่นะครับ แต่งขามานะครับ แต่งฟินมานะครับ นี่นะครับ และแถมซื้ออะไหล่มานะครับ ยังไม่ได้ใช้สักอันเลยนะครับ ผมนี่ครับมีขาสกีให้ 2 อันนะครับ มีนี่ครับบูมสำรองนะครับ ใบเดิมของเขาเพราะว่าใบนี้เป็นใบแต่งนะครับ นี่นะครับผม ใบหางสำรองยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับบินไปไม่กี่ครั้งเองนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบเสร็จนะครับ นี่พอดีว่ามีใบเสร็จมาในกล่องนะครับ นี่นะครับเขาจัดมา 13,100 บาทนะครับ ไม่รวมรีโมทนะครับผม ย้ำนะครับไม่รวมรีโมทนะครับ แต่ที่จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้ พร้อมเล่นนะครับ พร้อมรีโมทเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำการ setting ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวลำเดิมมาไม่มี pitch ลบนะครับ เป็นลำแบบบินแบบเชื่องๆนะครับ บินชิลๆนุ่มๆ เวลาลงก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงนะครับ เพราะว่าไม่มี pitch ลบนะครับ ต้องรอรอบหมดแล้วลำก็ค่อยๆลง อันนี้นะครับต้องทำการเซตใหม่นะครับ เพราะว่าลำนี้นะครับมันบิน 3D ได้นะครับ แล้วก็เป็นฮอเล็กที่บินนิ่งมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะเซตเป็น 3D นะครับ ก็คือเดี๋ยวล้างกล่องเซต pitch เซตอะไรใหม่หมดเลยนะครับ อุปกรณ์ในการเซตก็เตรียมมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม คันลิงก์นะครับ อันนี้ swash plate setter นี้ระดับน้ำอันนี้ pitch gauge นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวพอเซตนะครับเรียบร้อยเสร็จนะครับ แล้วก็จะทำการไปทดสอบบินกันที่สนามบอลนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตีลังกาโหดนะครับ ผมเป็นสาย 3D ลำไทยนะครับผมไม่ใช่สาย 3D ฮิปฮอปนะครับผมจะแบบตีนิ่มๆนุ่มๆนะครับ โอเคครับ เน้นแค่แบบว่าพอตีลังกาได้สนุกสนานหัวใจสูบฉีดนะครับ โอเคครับผมเซต pitch บวกลบนะครับ เพราะต้องมี pitch ลบไม่งั้นหงายท้องไม่ได้นะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถ flip ได้ ครับผมนี่นะครับก็เซตเรียบร้อยแล้วนะครับ มี pitch บวกลบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ วิทยุนะครับที่ให้ไปนะครับเป็นของ Ally นะครับ T6 นะครับ นี่นะครับ วิทยุดีนะครับผมฮอก็ดีนะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าถูกจริงๆนะครับผม เพราะว่าเจ้าของอ่ะมีหลายลำนะครับ และเจ้าของอ่ะมีฮอหลายขนาดนะครับ หลายไซส์นะครับ พี่เขาไม่ได้บินเลยนะครับผม เขาก็เลยนะครับ ปล่อยแบ่งปันพี่น้องนะครับผม นี่ครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจฮอตัวนี้อยู่แล้วนะครับ หรือท่านที่กำลังอยากจะฝึกเล่นนะครับ เพราะว่าฮอตัวนี้ไม่มีไจโรนะครับผม มีระบบไจโรนะครับ ช่วยบินบินง่ายๆนะครับผม โอเคครับ แล้วก็หางเนี่ยนิ่งกริบเลยนะครับ เพราะว่าหางเป็นมอเตอร์ brushless นะครับผม นี่ครับ ไซส์ก็แบบกำลังมันนะครับ แบตเตอรี่อยู่ในนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แบตเตอรี่ 3 เซลล์นะครับผม รอบจัดเปิด idle นี่มันสะใจเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ อะไรต่างๆ ผมก็ใส่กล่องไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นกล่องของเขานะครับเนี่ยดูนะครับ ก็เล่นน้อยจริงๆครับผม น้อยแบบน้อยมากๆ คือแบบจะบอกว่ามือหนึ่งก็ยังได้เลยเนี่ย เป็นมือหนึ่งเอางี้ดีกว่า ผมบอกว่าเป็นของมือหนึ่งที่บินไม่กี่ครั้งดีกว่า เพราะว่าตัวลำมันไม่เคยตกนะครับ นี่นะครับ แบตเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูนะครับ canopy นะครับ ไม่เคยตกจริงๆนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มอเตอร์ใหม่กริบ เห็นไหมครับ ใบหางก็ไม่มีรอยบิ่นอะไรเลยครับ บิ่นน้อยจริงๆ น้อยมากๆ โอเคครับผม ครับผมถึงสนามกันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเฮลิคอปเตอร์ M2 กันนะครับผม หาง brushless นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Direct Drive นะครับ นี่ ซึ่งกำลังมาแรงนะครับผม ระบบ Direct Drive โอเคครับ เดี๋ยวไปบินกันครับ นี่นะครับ ถึงสนามบอลแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ สนามบอลเล็ก 7 คนฮอแต่งชัย โอเค ที่ประจำของผมครับ
เหมือนเดิมนะครับ
มันฮอเล็กนะครับหญ้ามันสูงหน่อยครับผม พอจอดลงไปก็จมไปในหญ้าครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับนี่นะครับผม M2 นะครับผม นี่นะครับจริงๆสภาพมันเนี่ยคือแบบใหม่มากนะครับเพราะว่าเจ้าของเล่นไม่กี่ครั้งเองนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้คือของเดิมนะครับไม่เคยที่จะตกจะเปลี่ยนอะไหล่นะครับแล้วก็มีอะไหล่แถมให้ใน ชุดที่เจ้าของให้มาด้วยนะครับผมนี่รีโมทนะครับก็เป็น P6 นะครับผมรีโมทอะไรนะครับ โอเคก็เป็นรีโมทอย่างดีเลยนะครับของเขา นะครับ อาการบินก็ประมาณนี้นะครับผมโหมด gyro ก็ทำงานปกตินะครับโหมด manual 3D ตีลังกาอะไรก็สามารถทำได้นะครับผม บินดีครับผมบินดีมากเป็นฮอเล็กที่บินนิ่งมากเลยครับผมโอเคครับมาเล่น RC ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ